ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิด AMD-V นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ตัว CPU นะครับของ AMD นะครับ แล้วก็ต้องการเปิดตัว AMD-V นะครับ AMD Visualization นะครับ วันนี้ผมมีวิธีนะครับ เดี๋ยวต้องเกริ่นสักหน่อยนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ มันก็หลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ 2019 นะครับ วิธีเปิด AMD-V นะครับ แล้วก็พอดีในคลิปนี้มันเป็น เมนบอร์ด Asrock นะครับ ที่ผมจะทำให้คุณดูวันนี้จะเป็นเมนบอร์ด ASUS นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ใช้เมนบอร์ด ASUS นะครับ หรือว่าจะเป็นเมนบอร์ดยี่ห้ออื่นนะครับ สามารถดูเทียบเคียงกันได้นะครับ ชื่อ ที่ตัวเราจะเข้าไปเปิดในเมนบอร์ดนะ เท่าที่ผมเคยใช้มา ASRock กับ ASUS เหมือนกัน ชื่อเขาจะชื่อว่า SVM Mode นะครับ คุณต้องไปเปิดตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะครับ ผมใช้มือถือถ่ายนะครับ มันอาจจะ สั่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อย่าถือสากันแล้วกันนะครับ สำหรับวิธีการเช็คนะครับว่าตัว CPU เรานะครับ <coughs> ลอง <coughs> สำหรับวิธีการเช็คนะครับว่าตัว CPU เรารองรับตัว AMD-V หรือเปล่านะครับ ให้คุณ เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ให้คุณเรียก Task Manager ขึ้นมานะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ดของคุณนะครับ ให้คุณดูนะ มันจะมีปุ่ม Control Alternate Alternate แล้วก็ Delete นะครับ Delete ก็จะอยู่ประมาณมือขวานะครับ Control Alternate จะอยู่มือซ้ายนะครับ ให้คุณกด 3 ปุ่มนี้พร้อมกัน คุณจะเห็น Task Manager นะครับ หรือว่าจะอีกวิธีหนึ่ง คุณมาที่แถบ Taskbar ด้านล่างนี้ก็ได้ แล้วก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาอย่างนี้ แล้วก็มาคลิกที่ Task Manager อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มาดูที่ Performance นะครับ Performance เสร็จนะครับ ให้คุณมาดูที่ตัวนี้ Visualization นะครับ Disable นะครับ แปลว่าเราปิดไว้ของผมเองไม่ได้เปิดนะครับ เพราะผม ไม่ได้ใช้ งานอะไรนะครับ ผมก็เลยปิดไว้นะครับ ในที่นี้ ให้คุณมาดูสถานะนะครับ ถ้า Visualization นะครับ Disable แปลว่าปิดอยู่นะครับ ถ้า Enable แปลว่าเปิด แล้วก็ CPU เรา support ไม่ support นะครับ ให้เรามาดูที่ตัวนี้ Hyper-V support yes นะครับ yes แปลว่า support ถ้า no ก็ ไม่ support ไม่จำเป็นต้องเข้าไปเปิดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ support ตัวให้ AMD-V นะครับ ถ้า CPU ของคุณ support แล้วแล้วคุณมีความจำเป็นต้องใช้นะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวจะตามมาดูกันต่อไปเลยนะครับ ให้คุณตามมาดูกันต่อไปเลยนะครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้ Start Start เสร็จมาที่ Power Power เสร็จ ให้คุณ Restart นะครับ แล้วก็คราวนี้ให้เตรียมตัวให้ดีก่อนจะ Restart นะครับ เตรียมตัวให้ดีนะครับ ถ้า ASUS นะครับ กด F2 รัวๆนะครับ ระหว่างที่คอมพิวเตอร์ Restart ให้คุณกด F2 นะครับ F2 รัวๆจะตัดเข้าสู่หน้า BIOS นะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันต่อไป หลังจากตัดเข้าสู่หน้า BIOS นะครับ ให้คุณดูนะครับที่หน้า BIOS นะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า Advanced คุณจะเห็นที่หัวข้อนะครับ My Favorite Main AI Tweaker นะครับ ให้คุณมาจิ้มที่ Advanced นะครับ Advanced เสร็จในหน้านี้เขาจะบอกนะครับ บอกว่าเนี่ย Max Speed นะครับ อะไรเนี่ยเขาจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า SVM Mode นะครับ คุณจะเห็นไหม SVM Mode นะครับ อันตัวนี้แหละคือที่เราจะเข้าไปเปิดตัว AMD-V นะครับ นี่คุณเห็นไหม ให้คุณจิ้มให้ถูกนะครับ จิ้มให้ถูกนะครับ ลากมาจิ้มให้ถูกนะครับ ในที่นี้ Disable เพราะว่าผมปิดไว้อยู่นะครับ ให้คุณเปลี่ยนเป็น Enable นะครับ Enable นะครับ คลิกเลยนะครับ มันจะกางออกมา แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Enable นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะไม่เปลี่ยนให้ดูนะครับ กรณีคุณเปลี่ยนแล้วนะครับ ให้คุณมาที่ exit นะครับ ก็คือออกนะครับ แต่ก่อนที่จะออกนะครับ คุณต้องลงมาที่ save change and reset นะครับ ถ้าคุณไม่ save นะครับ มันจะไม่จำค่าไว้ ให้คุณมาที่ save change and reset พอคลิกเสร็จมันจะถามว่าโอเคหรือ cancel ให้คุณโอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย คราวนี้ตัว Windows นะครับ จะตัดเข้าสู่หน้า จะตัว BIOS นะครับ จะตัดเข้าสู่หน้า Windows นะครับ รอสักครู่นะครับ Republic of Gamer นะครับ นี่ครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเข้าไปเปิดตัว AMD ใน Mainboard ASUS นะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้เมนบอร์ดยี่ห้ออื่นนะครับ โดยเฉพาะ ASRock ก็ดูได้นะครับ มันจะชื่อเดียวกันนะครับ เพราะผมเคยใช้ ASRock อยู่นะครับ มันชื่อหัวข้อมันหัวข้อเดียวกัน ถ้ามันปิดอยู่คุณก็ไปเปิดนะครับ ถ้าคุณจะปิดอีกคุณก็ต้องเข้าไป on แล้วก็ไปปิดนะครับ ย้อนทางไปนะครับ จะ enable คุณก็ไป disable นะครับ ครับยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ